สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้ปลาหยางนำเหนอเปี๊ยะลาวารวมรสดูสิน่ากินมาก ถาดใหญ่ กี่ชิ้นเนี่ย สี่สามสิบสองจ้า สี่สามสิบสอง โอ้โห ดูนี้อันนี้จะเป็นชาเขียวนะ คือแบบ แต่อันเนี้ยมันเราไปแช่ตู้เย็นมา มันเลยไม่เยิ้มอ่ะ อันนี้ช็อกโกแลตเด็กๆชอบมาก คือโอ้นี่ช็อกโกแลตฝอยทองจ้า นางบอกว่าแค่มีช็อกโกแลตฝอยทองก็คือคุ้มมากแล้ว ถาดนี้ซื้อมาราคาสองร้อยกว่าบาท อันนี้มันม่วง อันนี้คือปล่อยให้นางละลายนิดนึง แต่มันก็ยังไม่เยิ้ม เพราะมันยังมีความเย็นอยู่เยอะมากอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นเปี๊ยะไข่เค็ม อ๋อ เปี๊ยะฝอยทองนี่นา อาฉันพูดผิดพูดถูกมั่วไปหมด อันนี้ก็ช็อกโกแลต โอ้โห ไส้เข้มเน้นเน้นเต็มเต็มคำ อันนี้สีชมพูคือไส้อะไรอ่ะจำไม่ได้ รีวิวยังไงคือจำไม่ได้ อันนี้หน้าฝอยทองสีเขียวคือปังมาก